ยูฟ่าหนึ่งสี่เจ็ด เว็บพนันออนไลน์ที่ดีที่สุด มั่นคงที่สุด บริการฝากถอนรวดเร็ว มีทุกอย่างครบวงจร บอล หวย มวย สล็อต และอื่นๆอีกมากมาย โปรโมชั่นดี ค่าน้ำดี ไปสมัครเลย
สวัสดีครับผม สวัสดีทุกทุกท่านที่ติดตาม ช่อง YouTube ของผมทุกๆท่านด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้อยู่ด้วยกันกับเสียบใต้คาน Channel นะครับ อยู่กับผมโกกากปอปับเซียนด้วยนะ ประจำวัน วันนี้วันอะไรวะเนี่ย วันนี้วันพฤหัสนะ เออ วันพฤหัสที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม นะ วันนี้จะพาไปดูแนวทาง ทีเด็ดเน้นๆนะครับ ทีเด็ดบอลเต็งเน้นๆหนึ่งตัววันนี้นะ เมื่อวานเนี่ย ให้ไปคู่หนึ่งนะครับ เป็น เป็นบอลบุนเดสลีกาเหมือนกันเมื่อวานโกให้ไปอยู่ที่ฮอฟเฟนไฮม์นะครับผมนะเปิดบ้านเจอกับโคโลนนะครับ ใครที่ตามโกไปเมื่อวานก็เรียกว่ารับทรัพย์เข้ากระเป๋าเรียบร้อยนะครับนะ โอ้โห สบายเลยวันนี้ มาวันนี้ก็จัดมาให้เหมือนเดิมอีกหนึ่งตัวสำหรับแนวทางวันนี้แล้วกันนะครับ <coughs> ซุ้มเสียงก็ไม่ค่อยจะมีสักเท่าไหร่ช่วงนี้นะ ไปนะครับ ก็ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเสียบใต้คาน Channel นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อยแล้วกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมแล้วกันใครที่สนใจมาเล่นเว็บเดียวกันนะครับโกจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับนะ เพียงแค่เอานิ้วเอามือไปคลิก ตรงนั้นก็สามารถเป็นช่องทางการสมัครได้แล้วนะครับ <coughs> มา <coughs> เรามาดูผลงาน Head to Head กันหน่อย นะ มาดูผลงาน Head to Head สำหรับคู่นี้นะ เจอกันมาล่าสุดเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วนะครับ ผมเป็นฝ่าย ของสตุ๊ตการ์ทที่ไปเยือนฮัมบูร์กนะ ในบ้านฮัมบูร์กคู่นี้เสมอกันมานะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็เรียกว่า ยิงกันน้อย พอสมควรนะครับ แบ่งแต้มกันไปเนาะสำหรับ <coughs> คู่นี้นะครับ ฮัมบูร์กเอาชนะมาหนึ่งครั้งนะ ด้วยสกอร์นะครับผม หกต่อสองนะครับ ก็ถือว่า คู่นี้เจอกันเนี่ยมวยถูกคู่นะ <coughs> ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ไม่ค่อยสบายวันนี้นะ อ่ะผ่านพ้นไปสำหรับผลงาน Head to Head สามนัดนะครับ มาดูผลงานของ เจ้าบ้านสตุ๊ตการ์ทนิดนึงแล้วกันนะครับ ดูรวมทุกรายการที่ผ่านมาเนี่ยสตุ๊ตการ์ทนะครับทำผลงานได้ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับห้านัดที่ผ่านมาเก็บชัยชนะทั้งหมดได้แค่นัดเดียวเท่านั้นเองนะ หลังจากนั้นเนี่ยหลังจากชนะนะครับผมจอห์นเลเกนเบิร์กนะครับจอห์นเลเกนเบิร์กนะครับด้วยสกอร์ สองศูนย์ แล้วเนี่ย <coughs> นะสตุ๊ตการ์ทก็แพ้นะครับผมแพ้แล้วก็เสมอนะครับแล้วสองนัดล่าสุดเนี่ยสตุ๊ตการ์ทแพ้ด้วยนะเป็นเกมไปเยือนทั้งคู่เลยนะฮะล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยสตุ๊ตการ์ทพ่ายแพ้ให้กับโฮสไตคิวมา สามสอง นะครับแล้วก็ ไวส์บัตเดนนะครับผม สองหนึ่ง นะครับก็ถือว่าผลงานรวมทุกรายการของสตุ๊ตการ์ดเนี่ยยังไม่ค่อยดีเลยนะครับผมนะครับอีกทั้งยังไม่พอนะยังตกไปเล่นในลีกสองด้วยนี่ถือว่าสตุ๊ตการ์ดเนี่ย เป็นเคยเป็นอดีตยักษ์ใหญ่ในบุนเดสลีกามาก่อนด้วยนะ <coughs> เรามาดูเกมในบ้านกันบ้างนะครับเกมในบ้านของสตุ๊ตการ์ดนะครับก็ถือว่าเป็นฟอร์มที่ยังใช้ได้เลยนะครับผมในบ้านสตุ๊ตการ์ดเนี่ยยังไม่แพ้ใครเลยนะวันนี้สตุ๊ตการ์ดยังไม่แพ้ใครในบ้านนะเออแตกต่างจากรวมทุกรายการที่ผ่านมานะครับนะล่าสุดเนี่ยสตุ๊ตการ์ดเพิ่งเสมอกับอาร์เมเนียเบเลเฟลมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับหลังจากที่เสมอเนี่ยสี่นัดที่ผ่านมาเนี่ยเรียกว่าสตุ๊ตการ์ดเก็บชัยชนะทั้งหมดเลยนะครับผมนะสามารถเก็บ clean sheet ได้ทั้งหมดสามนัดนะครับผมเป็นการเอาชนะจอห์นเลเกนเบิร์กนะครับผมแล้วก็ <coughs> ทีมอะไรวะเนี่ยอ่านยากชิบหายไม่อ่านแล้วกันนะครับแล้วก็ไฮเดนไฮม์นะครับรวมไปถึงเดนโมอ่าเดสเดนนะครับผมนะก็ถือว่าฟอร์มในบ้านของสตุ๊ตการ์ด ยังยังคงรักษาสถิติการเล่นได้อย่างดีเยี่ยมนะครับผมสำหรับวันนี้นะ เรามาดูทางฝั่งผู้มาเยือนกันบ้างนะฮัมบูร์กนะครับวันนี้ฮัมบูร์กมาเยือนนะครับนะ ไปดูสถิติกันสักนิดนึงนะครับรวมทุกรายการฮัมบูร์กนะครับห้านัดหลังสุดนะครับผมเรียกว่าพ่ายแพ้มาสองนัดรวดนะครับนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับพ่ายแพ้ให้กับอ่า พีไอทีมหาแล้วเนี่ยเดี๋ยวก่อน ขออ่านก่อนอ่านยากชิบหาย อ่าเฮเวนเวสบัตเดนนะฮะนะครับนะ นะครับ <coughs> หลังจากพ่ายแพ้มาสองนัดเนี่ย ฮัมบูร์กนะครับก็เก็บชัยชนะมาได้บ้างนะครับแล้วก็ล่าสุดสองนัดที่ผ่านมายังไม่ชนะนะครับยังคงหยุดอยู่ที่เสมอสองนัดนะครับล่าสุดเนี่ยเสมอ อาร์เมเนียเบเดเฟลมานะครับนะ <coughs> ส่วนเกมไปเยือนเองนั้นนะครับผมฮัมบูร์กก็ถือว่าทำผลงานไม่เลวเหมือนกันนะนะครับแพ้ไปแค่นัดเดียวนะครับหลังจากนั้นก็ ชนะมาสองนัดแล้วก็เสมอสองนะครับโดยล่าสุดเนี่ย เสมอกรอยเทอร์ฟอร์ดมานะฮะสองสองนะสำหรับฮัมบูร์กนะครับถือว่าห้านัดที่ผ่านมาในเกมไปเยือนนะครับฮัมบูร์กไม่มีสกอร์แค่นัดเดียวนะครับนะพ่ายแพ้ สามศูนย์ นะในเกมไปเยือนนะครับ <coughs> นอกนั้นเนี่ยก็ถือว่า ฮัมบูร์กก็ทำผลงานใช้ได้เลยนะครับสำหรับเกมไปเยือนนะครับวันนี้เนี่ยน่าสนใจตรงที่ว่านะครับสตุ๊ตการ์ดเองนะครับเป็นฝ่ายเปิดเรทราคามาต่อที่ปอนะฮะต่อปอนะครับก็ถือว่าบอลไม่ได้ไม่นอนนะเออนะครับผมใครที่ชื่นชอบทีมไหนนะครับผม นอกเหนือจากที่โกวิเคราะห์มาให้วันนี้เนี่ยสามารถที่จะสวนก็ได้นะแต่วันนี้เนี่ยโกเชื่อว่านะครับสตุ๊ตการ์ดนะสตุ๊ตการ์ดน่าจะเก็บแต้มในบ้านของตัวเองได้นะครับแล้วซึ่งสองทีมเนี่ยนะครับนะพูดตรงๆก็คือว่า มันไม่หนีกันสักเท่าไหร่หรอกสำหรับสองทีมนี้นะครับถ้านะครับให้ชอบเนี่ยผมชอบไปอยู่ที่สตุ๊ตการ์ดแน่นอนเพราะว่าผลงานในบ้านเนี่ยยังไม่แพ้กันเลยอย่างที่เรียนไปเมื่อสักครู่นี้นะครับนะใครจะสวนก็สุดแล้วแต่นะครับวันนี้ในความมั่นใจโกไปอยู่ที่นะครับผมเจ้าบ้านอย่างสตุ๊ตการ์ดนะครับผมนะเจ้าบ้านสตุ๊ตการ์ดนะครับต่อไปปอแล้วกันนะครับแปดเต็มสิบนะวันนี้เนี่ยความมั่นใจแปดเต็มสิบเพราะว่าผลงานดีเหลือเกินนะครับในบ้านของสตุ๊ตการ์ดนะครับนะเออ ชอบก็ตามนะครับไม่ชอบก็สวนมาแล้วกันนะครับบอลมันไม่แน่นอนอยู่แล้วนะฮะเรียกว่า ฟาดแข่งกันเก้าสิบนาทีมันมี เปลี่ยนผันกันตลอดนะครับสำหรับเกมการกีฬาแบบนี้นะครับก็ถือว่า ดวงใครโชคมันแล้วกันเนาะเออวันนี้โกให้ไปอยู่ที่นะครับผมสตุ๊ตการ์ดแล้วกันนะครับต่อไปปอแล้วกันนะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับเสียบใต้คาน Channel นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะเป็นกำลังใจให้โกหน่อยแล้วกันนะครับผมนะก็ใครที่ติดตามก็สามารถมารับเอาทีเด็ดนะครับแนวทางจากช่องเราไปได้นะครับนะก็เป็นแนวทางให้วันละตัวแล้วกันเนาะนะครับนะ อย่าไปหวังได้มากนะครับนะเออของแบบนี้มันมีได้มีเสียแล้วนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้โกต้องลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอให้ทุกคนโชคดีวันนี้สวัสดีครับ